เบอร์ 1 ให้ 200 จังแม่นให้น้อย ข่อยบ่กา เบอร์ 2 ให้ 1,500 ข่อยสิกาเนาะ หมดเฮียน ข่อยสิกาให้หมดเฮียน บ่ได้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สู่คู่สู่คนกันแล้วกันครับ อ้ายปองชัย รายงานตนรายงานตัวกันแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลือกตั้งเนาะ โอ้ บ่ต้องเว้าดอกพี่น้อง การเมืองบ่สอนดอกนะครับ เลือกไปก็คือเก่านั่นแหละครับ การพัฒนาบ้านเมืองมันก็เป็นไปตามยุคตามสมัย ผู้ใดเข้ามาเขาก็ต้องเฮ็ด เขาก็ต้องสร้างคือเก่าแหละครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเบอร์ใดเขาก็เฮ็ดคือเก่านั่นละ สิกินหน่อยกินหลายก็ซ่าง เอ้า ว่าสิบ่เว้าในเรื่องการเมืองกันเลย <laughs> เกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับ เกี่ยวข้าวแล้ว ซ่างเขาเถาะนะครับ การหมอกการเมืองบ่สิอ่อนดอกครับ นะครับ เกี่ยวแล้ว เรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับผม เดี๋ยวสิเอาคลิปย้อนหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ คลิปย้อนหลังตอนเฮาเกี่ยวนะครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศสดๆนะครับ ฝากตอนพี่ตอนน้องสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ อ้ายปองชัยมารายงานตนรายงานตัวนะครับ พี่น้องครับผม นี่ เกี่ยวแล้วก็จักหน่อยก็เตรียมเฮ็ดอีกคือเก่านั่นแหละครับ พี่น้องครับผม นะครับ เพราะว่านานะครับ อยู่นี่ อยู่หนองแปนกมลาไสยนี่ ปีละสามเทื่อบ่ได้พี่น้องเฮ็ดนะครับ แปลงนั้นยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ครับพี่น้อง ว่าสิย่างไปอยู่พี่น้อง อู้ มันขี้ตมหลายนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่บูทนะครับ ส่งความสุขความสบายใจนะครับ ให้กับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ อ้ายปองชัยนะครับ ก็มารายงานตนรายงานตัวคือเก่าเหมือนเดิมเลยครับ ยามมื้อเช้านะครับ ฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับ อยู่หม่องใดก็ตามซ่างนะครับ แจใดก็ตามแต่เด้อ อ้ายปองชัยก็ส่งความสุขนะครับ ความสบายใจ สบายหูสบายตานะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ อยู่หม่องใดก็ฮักกันแพงกันคือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> เป็นไงครับพี่น้องนะครับ สุขีมันเสมอมันดังเครือเก่าบ่นะครับ มีความสุขบ่ครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนี่ยเนาะ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ 11 นะครับ พฤษภาคมนะครับ ที่เขาสิเลือกตั้งนะครับ พี่น้องครับผม เลือกตั้ง สท. ทั่วประเทศนะครับ ก็คือเทศบาลนั่นแหละนะครับ พี่น้องครับผม เอา ผู้ใดหยุดงานนะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ พี่น้อง โอ้ย นะครับ แฉะ บ่กล้าย่างลงไปดอกครับ เดี๋ยวเปียน <laughs> เดี๋ยวมันเปียนนะครับ พี่น้อง ส่งความสุขความสบายใจนะครับ พี่น้องครับ สู่คู่สู่คนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ทางช่องอ้ายปองชัยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ร่ำๆรวยๆนะครับ สู่คู่สู่คนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่แปลงนี้ก็ยังบ่เกี่ยวนะพี่น้อง บ่ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องได้สูบปลาอยู่ดอกครับ มื้อใดสูบปลาเดี๋ยวสิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ ปลาหลายเด้อพี่น้อง ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาตินะครับ ทุกอย่างมันสวยงามเสมอนะครับ พี่น้องครับผมอ่ะนะครับมื้อนี้พบพ้อพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับลำลากันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับคิดฮอดคิดถึงก็แวะเวียนมานะครับส่งความสุขกันนะครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันมื้อนี้อ้ายปองชัยไปแล้วนะครับโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย